โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูซ่า ห้าเจ็ด กันด้วยนะฮะ คือทุกคนเคยสงสัยกันป่ะว่าแอป Limbo พี ซี Emulator เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันใช่ป่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะมันจะมีเวอร์ชันที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก แล้วก็เวอร์ชัน ARM รวมไปถึงเวอร์ชันของ Power พี ซี แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่า สาม เวอร์ชันนี้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับ สาม เวอร์ชันนี้ของ Limbo พี ซี Emulator กันนะครับผม โดยเราจะมาเริ่มกันที่เวอร์ชันแรกกันก่อนนะ ก็เป็นเวอร์ชัน เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับผมหรือ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นั่นเอง อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เอาไว้รันพวก Windows ทั่วไปนะ อย่างเช่นพวก Windows เอ็กซ์ พี Windows เก้าสิบห้า หรือ Windows สิบ เนี่ยก็สามารถรันได้นะ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผม หากใครสนใจเนี่ยก็กดดูได้นะ ทางลิงก์ด้านล่างคลิปนะผมผมจะแนบไปให้นะฮะ คือเจ้าตัว Emulator ตัวนี้เนี่ยที่เป็น Limbo พี ซี Emulator ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือ เอ็กซ์ หกสิบสี่ เนี่ยมันจะมีการแปลงนะครับผมสถาปัตยกรรมแบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ให้สามารถใช้งานบนตัวมือถือเราได้นั่นเอง คือแบบนี้เนี่ยมันเป็นการแปลงนะ ทีนี้ก็จะมีหลายคนนะครับผมสงสัยขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่มันมีคลิปหนึ่งนะของพี่อะที่แบบว่าเอาเจ้าตัว Limbo พี ซี เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยไปรัน Android เวอร์ชันเก่าอย่าง Android หนึ่งจุดหก เนี่ยคือมันทำได้ยังไง Android เป็น ARM ไม่ใช่หรอ ก็ถูกครับ Android เนี่ยเป็น ARM แต่ Android ตัวที่ผมเอามารันเนี่ยเป็น Android ที่แบบว่าเป็น Android ที่ถูกดัดแปลงมา ให้สามารถใช้งานกับ เอ็กซ์ แปดสิบหก ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดู Emulator ในแบบที่ สอง กันดีกว่านะผมก็คือ Limbo พี ซี Emulator ที่เป็น ARM นะครับผม โดยตัวนี้เนี่ยจะไว้รันพวก Android หรือรันพวก Linux นะฮะ หลายคนเนี่ยอาจสงสัยนะว่าแบบเฮ้ยพี่ Linux เนี่ยรันบน เอ็กซ์ แปดสิบหก ไม่ใช่หรอ หรือ เอ็กซ์ หกสิบสี่ อ่ะที่รันบน ซี พี ยู Intel ทั่วไปอ่ะก็ใช่ครับผมมันรันได้แต่อันที่จริงแล้วว่า ซี พี ยู ARM เนี่ยก็สามารถรัน Linux ได้เช่นเดียวกันนะฮะ อย่างเช่นตัวมือถือที่เราใช้อยู่เนี่ยที่เป็น Android เนี่ยก็มีพื้นฐานมาจาก Linux เหมือนกันนะครับผม รวมไปถึง iOS ด้วยนะ iOS เนี่ยก็มีพื้นฐานมาจาก Linux เหมือนกัน ซึ่งเจ้า Emulator ตัวนี้เนี่ยเอาไว้รันพวก Linux โดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค เราก็จะมาจบกันที่ตัวสุดท้ายแล้วผมก็คือ Limbo พี ซี Emulator Power พี ซี ตัวนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นกันดีนะครับผม ก็คือเป็น Emulator ที่เอาไว้รันพวกสถาปัตยกรรมของ Mac นะครับผม ก็คือเป็นคอมของ Apple นั่นเองซึ่งหลายคนเคยเห็นแล้วนะว่าผมเคยเอาตัวของ Mac โอ เอส เนี่ยมารันบน Android ได้ ก็จะผ่านเจ้าตัว Emulator ตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไว้รันพวก Power พี ซี ต่างๆนะ อันนี้ก็ต้องไปเจาะลึกกันอีกทีนึงครับผม คือผมก็ไม่ทราบกันนะว่าตัว Power พี ซี เนี่ยเขามีไว้รันระบบปฏิบัติการแบบไหนนะ แต่เท่าที่ตัวผมเห็นมาเนี่ยผมก็ทราบได้อย่างเดียวนะว่ามีแค่ Mac นะครับผมที่ผมทราบอยู่ตอนนี้นะ แต่คือมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ผมก็เอาข้อมูลข่าวสารมาบอกไว้เพียงเท่านี้นะ อย่างไรวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมากนะผมตอนนี้ก็จะ หนึ่งหมื่น ซับแล้วนะฮะ ก็ขอให้ติดตามกันยาวๆต่อไปนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับผมก็บายเจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน